นุษย์เพชรโพทองครับหรือยอดมนุษย์ฮั้วโรงน้ำแข็งพบกับทางด้านน้องยศศิษย์เจ๊กานต์111 ปอนด์ครับ กลับมาอีกภาคหนึ่งของยอดมนุษย์แล้วนะครับ หลังจากที่หายไปหลายเดือนครับ ก็ต่อยไว้ ในเวทีมวยมาตรฐานครับเจอกับชันเดชวีรพลยิม เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนครับ
Before we action fight start
ปีที่แล้ว
and ที่กันของ Moment of Muay Thai
3 เดือนกว่าครับส่วนน้องยศ
Malawi Fighter
3 ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนชาญเดชวีรพลยิม แพ้คะแนนดอกไม้แดง JSP ครับล่าสุดเสมอกับยอดขุนพลสิทธิ์แก้วประยูน เลทเปิดขึ้นมาใครต่อรองครับ
Normally in Time. It is won on one or both of the fighter
นี่ครับยอดมนุษย์
เริ่มชมครับ
มาซ้อมอยู่ค่ายมวยปตอ 1,600นะครับ
เรื่องมวยเวที ได้เป็นสปอนเซอร์สนับสนุน7 มีนาคม
ไฟนี้ก็กลับมาแล้วครับ
ที่ผ่านมา เวทีราชดำเนินเป็นสปอนเซอร์
กลับมาภาคนี้ดีแค่ไหนต้องติดตาม
และมอบตั๋วดูมวยฟรี1 ปีให้กับผู้ชนะเลิศ ซึ่งเป็นยอดของ
เอาละครับมาชมกันยกที่ 3 จะเป็นอย่างไรครับยกที่ 3 สถานการณ์ 2 ยกครับเป็นทางด้านน้องยศได้เปรียบ 3-2 กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับเป็นผู้ห้าม น้องยศนี่ก็เป็นมวยแข้งครับฝีมือเหมือนกันเช่นเดียวกับยอดมนุษย์ครับ เป็นมวยทรงคล้ายๆกันยอดมนุษย์มวยซ้ายครับ แข้งซ้ายโดนตัดล่างลงไป ลุกขึ้นมาสู้ต่อ รูปร่างนี่ได้เปรียบทีเดียวครับยอดมนุษย์ ต้องบอกว่าในเวทเดียวกันนี่ไม่เสียเปรียบรูปร่างใครอยู่แล้วครับ ยอดมนุษย์ฮั้วโรงน้ำแข็งหรือเพชรโพทอง ก็ยังอยู่ในความดูแลของจ่าลินปทุมนะครับ เอาแข้งซ้ายมายศโตแข้งซ้ายเหมือนกัน ขยับเข้าหา ซ้ายมาครับคืนแข้งซ้ายชิงจังหวะกันอยู่ ไม่ผีผามครับคู่นี้ มวยทรงเดียวกันซ้ายมาคืนซ้ายแม่ดอกที่2นี่พลาดไปหน่อย เอาหมัดซ้ายครับตามด้วยแข้งน้องยศ นี่ครับทีต่อทีเอาชุดนี้รัวกันเป็นชุดเลยครับ หมดยกที่3แม่ เตะกันนี่แข้งต่อแข้งเลยครับวัดใจกันไปใครหนักกว่ากัน สถานการณ์นะครับตอนนี้ผ่านไปยกที่3แล้วครับ เป็นทางด้านน้องยศขยับต่อ 5-1 ครับ ได้ลูกแรงลูกแข็งครับ มาดูกันยก4น้องยศอ้าวเหวี่ยงทางด้านยอดมนุษย์ล้มลงไปครับ อ้าวอ้าวอ้าวล้มลงไปบ้าง เสียบด้วยเข่าซ้ายอ้าวยอดมนุษย์ยกนี้ขึ้นมาสู้ครับ เดินเข้าหาแข้งซ้ายนำไปก่อน น้องยศก็ยังมีโต้มีเถียงครับ น้องยศนี่ก็โต้ทุกเม็ดทุกดอกแต่ยอดมนุษย์ต้องเดินแล้วครับ พยายามที่จะปั้มครับ ยอดมนุษย์ วงใน โดนน้องยศตีหนักๆเข้าไปอีกแล้วครับ เดินมาสาดซ้ายยาวๆช้าไปแล้วครับยอดมนุษย์ โอ้น้องยศสบายเลยครับวันนี้ ถือว่าเป็นงานเบาเลยครับ ท้อแล้วครับยอมรับสภาพครับ หมดยกที่4สถานการณ์นี้ไปไกลครับ แฟนมวยนี่สารภาพกันแล้วครับส่วนใหญ่ ต้องมาลุ้นยกสุดท้ายครับว่าจะมีฮึดหรือเปล่าครับยอดมนุษย์ ต้องลุ้นนับลุ้นน็อกครับนี่ครับบนล็อกแฟนมวยสารภาพกันหมดครับ ยกที่5ยกสุดท้าย กรรมการวรศักดิ์ก็สับมือแล้วครับ ยอดมนุษย์เดินต่อยหมัดแล้วครับตามสไตล์ ไม่ใช่มวยหมัดธรรมชาตินะครับยอดมนุษย์ น้องยศนี่ก็ คุมเชิงคุมเกมแล้วครับนี่ครับยอมแล้วครับยอดมนุษย์ ไม่ลุ้นแล้วครับ รอสัญญาณระฆังยกสุดท้ายอย่างเดียวครับ น้องยศก็ประคองตัวไม่ปะทะแล้ว ยอดมนุษย์ก็ไม่เอาแล้วครับ เวลาซ้อมน้อยไปนิดนึงครับสำหรับยอดมนุษย์ฮั้วโรงน้ำแข็งหรือเพชรโพธิ์ทอง ก็ถ้ามีเวลามากกว่านี้น่าจะสนุกแล้วครับ ร่างกายเพิ่ง ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะยอดมนุษย์ ก็คงต้องรอสัก 2-3 ไฟท์ครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งถอดใจไปซะก่อนเลยครับยอดมนุษย์ หมัดมวยครับเกมกีฬา ขึ้นไปบนเวทีทำเต็มที่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ หมดยกสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับ กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับ รวบรวมคะแนน แล้วก็ชูมือให้กับมุมน้ำเงินครับน้องยศศิษย์เจ๊การครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนทางด้านยอดมนุษย์เพชรโพทองไว้ได้ครับ กรรมการออกคะแนน 50-47 ทั้ง 3 เสียงเลยนะครับให้น้อง